โอเคครับ ก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็รอคอยมาแสนนานนะครับทุกคนจนมาถึงวันนี้ก็ Infestation SEA เปิด OBT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมก็จะมาสอนสมัครสอนโหลดอะไรให้ครบเลยนะครับขั้นตอนแรกเราไปลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ เอ่อยืนยันอีเมล อันนี้ก็กรอกอีเมลนะครับ ผมแนะนำให้ใช้อีเมลเป็นอีเมลจริงนะครับ มันจะได้ส่ง OBT เข้ากล่องจดหมายอีเมลด้วย แล้วจดหมายก็เข้าแล้วก็เอารหัสพวกนี้มากรอก ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็มาใส่ รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราก็ตั้งรหัส รหัสผ่านต้องมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ โค้ชชวนเพื่อนไม่มี โอเค แล้วเราก็กดลงทะเบียนไปเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าสมัครเสร็จแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการดาวน์โหลดนะครับ เราก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ กดไปที่ดาวน์โหลดเลย อืม ดาวน์โหลดเกม ดาวน์โหลด full ผมแนะนำให้ดาวน์โหลด full ไปเลยนะครับ จะได้ทีเดียวเลย กดไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลดนะครับ โอเคครับ โหลดเสร็จแล้วมันก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ Infestation SEA Full อะไรนี่แหละ ผมคนไทยครับ ผมอ่านไม่ออก โอเคครับ แล้วเราก็แตกไฟล์เลยนะครับ นะครับ แตกเสร็จแล้วก็เข้าไป เลยนะครับ โอเคครับ มันก็จะมี Infestation Launcher นะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ โอเคครับ มันก็ขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กรอกรหัสให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับ ผมเคยเล่นตอนโค้ดเบต้า นะครับ อันนี้ก็ถ้าใครไม่อยากใส่อีกก็กดนะครับ แต่ถ้าใครอยากใส่อีกก็ไม่ต้องกดนะครับ อ้าว เซิร์ฟยังไม่เปิดนี่หว่า โอเคครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ล็อกอินเลย นี่ครับ มันก็จะให้อัปเดตอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหน้าล็อบบี้แล้วนะครับ เข้ามามันก็จะมีสองตัวนี้ให้เล่นนะครับ อันนี้พวกอะไร H นะ อันนี้น่าจะเป็น skin นะครับ มาเดี๋ยวไปสร้างตัวกันเลยแล้วกัน Dress Apply โอเคครับ นี่ แล้วไปดูของที่มีอะไรไหม เฮ้ย มีของ อ๋อ ผมน่าจะรับ รับในที่ล็อกอินอ่ะ ผมรับของอะไรไม่รู้อ่ะ โห ก็ได้อยู่นะ ดูดิอะไรเนี่ย โอเค มันก็ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องไปรับของในหน้าล็อกอินด้วย อันนี้ก็ skill นะครับ ก็ skill ไม่มีอะไรเลย แล้วก็อันนี้น่าจะเปลี่ยน skin แหละ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ สองร้อยห้าสิบ จี ซี นะครับ นี่ก็สร้างตัวได้ห้าตัว โอเค เดี๋ยวดู market กันเลย อ๋อ ก็ขายทั่วไป ปกติทั่วไป ก็ อ๋อ นี่ไง ซื้อพวกตัวละครอยู่นี่ อืม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โอเคครับ โอเค แล้วก็อีเวนต์ อ๋อ มีพวกนี้ด้วย อ๋อ อ๋อ นี่ไง แบบเล่นครบนาทีครบชั่วโมง มันก็จะได้รับของพวกนี้นะครับ ต่อวัน อันนี้เข้าไม่ได้ แล้วก็อันนี้ก็ อ๋อ โอเค ก็ โอ้โห มีคนฟาร์มได้ หมื่นเก้าพันสี่ร้อย หรอ แล้วก็ดู clan มียัง ยังไม่มีใครสร้าง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในหน้า setting แล้วกัน เนี่ยผมปรับภาพก็ประมาณนี้นะครับ ปรับ low นะครับ เมาส์ผมก็ปรับ สามสิบสอง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเซิร์ฟนี้กันเลย โอ้ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนดูดิ แบบเต็มร้อยอ่ะ ดูดิ ผมเปิด เปิดวันแรกนะเนี่ย โอ้โห เต็มร้อยสี่เซิร์ฟ ห้าเซิร์ฟเลยดูดิ คน โห คนเล่นเยอะจัด ดู Official ยังไม่มีใครเล่นนะครับ อันนี้พรีเมียม ผมยังไม่ได้ซื้อ อันนี้ private server อันนี้อะไรวะ ไม่รู้อะ Battle Battle Mode โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนสมัครแล้วก็สอนโหลดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊ม